สวัสดีค่ะ กิ๊กสถาปนิกประสานงานก่อสร้างค่ะ จากบริษัท IDEA I CAN ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการเลือกสีให้เข้ากับตัวบ้านค่ะ ใช่ไหมคะว่าสีมันมีมากมายหลายเฉดสีจนเราอะเลือกไม่ถูกค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะว่าเราจะเลือกสีแบบไหนดีโดยแบ่งออกเป็นสามโทนง่ายๆด้วยกันค่ะ สีแรกนะคะเรามาที่โทนเข้มกันก่อนนะคะ ก็คือสีดำค่ะ สีดำก็เป็นสีที่ให้ความสุขุมสง่างามค่ะ แล้วถ้าเราเอามาตัดกับสีเงินกับสีทองนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ขับเน้นความหรูหราออกมามากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นสีกรมค่ะ ก็จะมีความเรียบง่ายแล้วก็บวกกับความสงบสง่า เช่นเดียวกันค่ะ เราเอามาบวกกับสีเงินหรือว่าสีทอง ก็จะทำให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเราเติมพวกเฟอร์นิเจอร์ที่มีความแวววาว หรือว่า พวกแสงไฟที่เป็นแสงเกี่ยวกับ warm white อย่างเงี้ย ก็จะยิ่งทำให้เรา ได้ห้องที่มีบรรยากาศในความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากสีโทนเข้มแล้วเราก็ยังมีสีโทนอ่อนนะคะ ก็จะเป็นสี ชมพู rose gold ค่ะ ก็จะทำให้เกิด ความรู้สึกอ่อนหวานอ่อนนุ่ม แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ส่วนโทนที่สองนะคะ ก็จะเป็นโทนสีที่สนุกสนานมีชีวิตชีวาค่ะ วันนี้เรายกตัวอย่างสีพีชมาค่ะ ก็เป็นสีที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเกี่ยวกับสีส้มผสมกับสีชมพูอ่อนค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกน่ารักสดใสกระฉับกระเฉง แล้วก็รู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็เป็นมิตรค่ะ ถ้าอยากแนะนำก็แนะนำเกี่ยวกับห้องผู้สูงอายุ ห้องผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องพักผ่อนเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้บรรยากาศของห้องมีความสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ ค่ะ โทนสีที่สามนะคะ คือโทนสีมินิมอลค่ะ ก็คือให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สะอาด สบาย สงบ อบอุ่นปลอดภัยค่ะ โทนสีนี้นะคะ เราก็จะเป็นสีที่เรียบง่ายค่ะ แล้วก็ให้ความทันสมัยอยู่ นั่นก็คือโทนสี off-white ค่ะ ก็คือเป็นสีขาวที่เราเอาสีขาวมาผสมกับโทนสีอื่นๆ เพื่อให้ค่าของแสงค่ะ มันของสีขาวมันมีค่าสะท้อนน้อยลงก็จะเป็นสีขาวที่ทำให้เกิดความนุ่มนวลสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสี off-white เนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองโทนนะคะ ก็คือ ขาวโทนอบอุ่น แล้วก็ขาวโทนเย็นค่ะ เรามาดูขาวโทนเย็นนะคะ ก็จะเป็นขาวที่เป็นขาวบวกเทา ขาวบวกเขียว ขาวบวกน้ำเงิน ขาวบวกฟ้าค่ะ ส่วนขาวโทนอบอุ่นก็จะเป็นขาวบวกส้ม ขาวบวกแดง ขาวบวกเหลือง ขาวบวกน้ำตาลค่ะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเรื่องสีในวันนี้ค่ะอย่าลืมติดตามเรานะคะเพราะว่าเรายังมีคลิปที่เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับบ้านน่ะอีกมากมายในอีกหลายประเด็นที่จะเอามาฝากท่านผู้ชมค่ะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ